บทที่สวัสดีค่ะบทที่7บท 7 7 ความหวังโอ้ความหวัง เป็นความหวัง แต่ดูท่าแสบ เป็นความหวังนะแต่ความหวังมันต้องอยู่ข้างหน้าใช่ปะแต่ความหวังมันอยู่ข้างหลัง ความหวังอยู่ข้างหลัง ความหวังเขามีนะเมื่อแต่ก่อนนะเขามีความหวังที่จะทำให้เกิดขึ้นแต่เขาไม่มอง คือมันมีอยู่แล้วแต่เขามองไม่เห็นเองเขาเลือกที่จะหันหลังให้กับ ชีวิตที่มันเป็นความหวังโอกาสใหม่ๆ เขากลับหันหลัง และเขาก็ไปเลือกอะไรอ่ะสุราเมรยะ นี่ไงเขาไปเลือก กินดื่มเที่ยว สนุกสนาน สิ่งที่เลือกมาก็ทำให้ปวดหัวตัวร้อนทำให้เป็นไข้ไม่สบาย อันนี้ถึงขั้นเป็นไข้เป็นหวัดเลยเนี่ย เห็นดาวเห็นเดือน เห็นดาวเห็นเดือนความหมายนี่เหรอเห็นดาวเห็นเดือนก็ อันนี้ก็คือมองไปในน้ำใช่ไหม คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สิ่งที่เขาไปเลือกไงนี่ไงตัวเลือกเยอะสิ่งที่เขาไปเลือกที่เขาไปเห็นน่ะเหรอ ก็คิดว่าเขาเป็นดาวหรืออาจจะ ข้างหน้าคือมันสวยสดงดงามเป็นดาวอะไรเงี้ย คือใช้เงินซื้อได้อะไรเงี้ยใช่ปะ คือมันจับต้องได้ซื้อได้ สิ่งที่ไปเลือกมาเนี่ยเลย เราว่าบุคคลนี้เหมือนมัน สิ่งที่เขาไปเลือกมาเนี่ยมัน เพราะเขานั่งใช่ไหมนั่งมันจะเป็นธาตุไฟแล้วก็เป็นน้ำ ถ้วยก็เป็นน้ำ บุคคลนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นกับเขาภายในร่างกายของเขานะกับสิ่งที่เขาไปเลือกมานะ ที่เขาไปจับต้องได้ วิมานในอากาศไม่ใช่วิมานในอากาศอะผู้คนจอมปลอม ไปที่เขาไปเจอสิ่งสวยงามจอมปลอมที่เขาไปเห็นไปจับต้องได้ไปซื้อได้นะ พาเขามา เขา อาจจะได้รับเชื้อบางอย่างมากับ บุคคลที่เขา ไปมีอะไรด้วยนะนี่นะ เราอ่านพลังงานของไพ่นะอย่าว่าเรานะ อย่าว่าเรา อย่าว่าเรานะ อ่านพลังงานของไพ่นี่ไง นี่ก็คือเป็นธาตุไฟใช่ปะเป็นน้ำ แล้วก็ เขาต้องได้รับเชื้ออะไรบางอย่าง มากับสิ่งที่เขา ไปพัวพันที่ไปดึงมานะ กับสิ่งที่เขาไปเอาเข้ามาในชีวิตอะหรือไปมีสัมพันธ์ไปมีเพศสัมพันธ์นะนี่นะ ที่ไปมั่วมานะ นี่ แล้วเราดึงใบนี้มาทำไมใบนี้ไม่จำเป็นต้องดึงมาแล้วเนี่ยแม่ดึงมาทำไม ดึงมาทำไมวะ มันอยากออกเหรอ น่าจะเป็นมือที่3 4 5 6หาเหวอะไรนั่นแหละกับการเดินทางของเขานะ แสดงว่าผู้ชายคนเนี้ย ได้รับเชื้ออะไรบางอย่างจากผู้หญิงนะติดโรคจากผู้หญิงอ่ะ ติดโรคจากผู้หญิงติดโรคจากผู้ชายติดโรคนะติดโรคทางเพศสัมพันธ์นะเนี่ยนะ ที่เห็นว่าบุคคลนั้นนะสวยเลิศเลอหล่อ perfect อลังการแต่ท้ายที่สุดพอไปดึงไปเอามาใช่ปะ ทำให้เขาได้รับเชื้อบางอย่าง อยู่ในตัวเขาอะนะ ตอนนี้ถามว่าเชื้อมันหายไปไหม เชื้อเหรอ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามัน แต่เขาได้รับเชื้อบางอย่างนั่นแหละ เป็นโรคทางเพศสัมพันธ์นะ เนี่ย เห็นไหม เราอ่านตามพลังงานของไพ่ อย่าว่าเรา แล้วอันนี้คืออะไรก็ จากการเดินทางไอ้พวกมือที่สามเนี่ย ใครอะมือที่สามนะที่ไปอยู่ด้วยอะ แล้วก็อันนี้ก็คือจากนั้นก็คือ ไม่ได้มีแค่ มือที่สามอะอาจจะ มีเพิ่มอีก เพราะคิดว่าบุคคลนี้ไม่ได้มีสัมพันธ์แค่บุคคลเดียวน่าจะมีสัมพันธ์กับ บุคคลอื่นด้วยแล้วก็นี่ไงเอาเชื้อเข้าตัวโดย ที่ตัวเองไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว นี่ไง ประมาทเลินเล่อ แล้วก็ได้โรคแถมได้โรคกลับมาด้วย แล้วไม่รู้ว่าอะไรนะ ว่ามันจะหายขาดหรือไม่หายขาดอันนี้เราไม่รู้นะ แต่เขาก็เหมือนเขามองเขาคิดอยู่นะว่าอันเนี้ย มันจะหายขาดหรือมันจะเกิดขึ้นอีกหรือว่ามันจะอะไรเขาคิดอยู่เห็นไหมเขามองไปข้างหน้าไง สิ่งที่เขามองดูอยู่นะเราไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรแต่มาดูซิว่าเชื้อนี้คืออะไร ต้องไปหาหมอนะบุคคลนี้นะ หรือถ้าใครกำลังรู้สึกว่าเหมือนกำลังจะเป็น ให้รีบไปหาหมอ ให้รีบหาหมอเช็คอย่างเร่งด่วน แล้วก็พาอีตัวไออีตัวนั้นไปด้วย เพราะว่า ดีไม่ดีนะ นั่นแหละติดกับบุคคลที่ ไปมีสัมพันธ์ด้วยแหละไม่รู้ใครแหละ หรือดีไม่ดีบุคคลนั้นก็อาจจะท้อง ก็เป็นได้ดีไม่ดี โรคที่ว่าอาจจะเป็นโรคสเปิร์ม ทำให้เกิดสปิริตทำให้ท้องก็เป็นได้เพราะพลังงาน มันดูแปลกๆเว้ย โอ้ย เออนั่นแหละ แล้วการอ่านพลังงานของไพ่นะ อาจจะเป็นไปได้ว่า บุคคลนี้อาจจะดูว่า เฮ้ยบทนี้มันยาวเว้ยเรื่องนี้มันยาวนะเนี่ยมันไม่จบนะเนี่ยจะให้เราอ่านต่อใช่ไหมเนี่ย ดีไม่ดีนะผู้ชายคนนี้นะโดนผู้หญิงคลุมถุงชนให้ท้องอ่ะ อย่าว่านะ นี่ไงเขาอยากให้คุณแบบ อยากตัดขาดตัดจบกับบุคคลเก่าๆเดิมๆมานะคืออยากให้มีแค่เขาคนเดียวนะดีไม่ดีนะคุณนะ โดนผู้หญิง คลุมถุงชนแล้วท้องไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะเป็นไปได้นะเนี่ย อาจจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ไม่รู้แหละแต่ทำอะไรใครๆไว้ไม่รู้นะเนี่ย ไปเย็นมัวตัวแล้วนะตอนนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่โรคแต่อาจจะเป็น ท้อง ไปดูเองนะใครไปทำอะไรนะไปดูเอาเองเราไม่รู้หรอกดวงใครไม่รู้หรอก